สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่หัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารที่เป็นข่าวเด่น ประเด็นกระแสร้อนในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่มีใครไม่ติดตามทนายอนันตชัย ไชยเดชนั่นเอง เพื่อนๆคงจะทราบกันดีว่าท่านเป็นทนายที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเลื่องลืออยู่ในประเทศไทยพอสมควรนะคะ หลายคดีเพื่อนๆนะคะ ถ้าติดตามข่าวสารทางหน้าหนังสือพิมพ์ทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook คงจะทราบนะคะ ทีนี้นะคะท่านก็ทำคดีเรื่องเยอะๆดังๆเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลย วันนี้พวกเราให้ความสนใจเรื่องคดีหนึ่งนั่นก็คือคดีน้องชมพู่ที่ลุงพลตกเป็นสถานะจำเลยที่บ้านกกอกนั่นเองนะคะ วันนี้เจสซี่หัวฟูช่องมุดาไกลบ้านขอพาเพื่อนๆมาดูวิธีการหลักการทำงานของทนายอนันตชัย ไชยเดชกันหน่อยค่ะ มาที่ Facebook ของท่านเลยนะที่เขียนว่าหลักการทำงานของผมต้องถูกต้องและเป็นธรรมปราศจากอคติใดๆ ไม่ได้ทำตามกระแสหรือความสะใจ ผมว่าความบนศาลยุติธรรมไม่ใช่หน้าโซเชียลท่านลงชื่ออนันตชัย ไชยเดชทนายความ 3 ธันวาคม ปี 2564 นะคะ นี่ก็เป็นนะคะเรื่องหลักการทำงานของท่านทนายอนันตชัย ไชยเดชนะที่พวกเราลุ้นกันอยู่ว่าตอนนี้เขาจะรับทำคดีให้ลุงพลนะคะ คดีน้องชมพู่หรือไม่ก็มาลุ้นกันต่อไปนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเมื่อ 52 นาทีที่ผ่านมา ทนายอนันตชัย ไชยเดชมีการโพสต์นะคะ อันนี้เป็นวิธีการคิดอะไรท่านสื่ออะไรเราไม่ทราบ แต่ว่าเห็นว่านะ FC เนี่ยส่งเข้ามามุดาไกลบ้านรีบนำเสนอทันที ท่านโพสต์ไว้เมื่อ 52 นาทีที่ผ่านมาว่า คนมีศีลมองทีไรก็งดงาม คนมีธรรมดูอย่างไรก็สง่า คนมีดีอยู่กับใครก็มีราคา คนมีค่าอยู่ที่ไหนก็เจริญ ขอบคุณบทความดีๆของทนายอนันตชัย ไชยเดชนะคะ ที่ท่านโพสต์ขึ้นไว้เมื่อ 52 นาทีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็จบคลิปกันง่ายๆอย่างนี้ละกันเพื่อนฝากไว้นะเป็นเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่เพื่อนฟังเป็นอัปเดตข่าวสารนะคะ ข่าวคราวทางทนายอนันตชัย ไชยเดชนั่นเอง ก็มาลุ้นไปด้วยกันเพื่อนๆนะคะ วันที่ 6 ธันวาคมปี 2564 นี้เวลา 10 นาฬิกา ทางทนายอนันตชัย ไชยเดชท่านจะมาแจ้งให้พวกเราทราบนะคะ ผ่านทางสื่อใหญ่ๆเลยนะคะ ว่าจะรับทำคดีให้ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาอยู่ในเรื่องของคดีน้องชมพู่นั่นเองนะคนที่บ้านกกอกก็คงจะรอลุ้นกันอยู่ทุกวันทุกนาทีเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะลุ้นไปด้วยกันค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ